อ่ะอ่ะวันนี้บีมก็จะมาตอบคำถามน้องๆ พี่ๆ หลายๆ คนนะคะ ที่ถามบีมเข้ามาว่าบีมใช้อะไรทำไมใต้วงแขนเนี่ยขาวกระจ่างใสจัง นี่เลยบีมใช้เป็นน้อง Ri en Underarm นะคะสำหรับสาวๆ คนไหนที่ไม่มั่นใจในใต้วงแขนของเรา มีขนคุด มีหนังไก่ไม่เรียบเนียน หรือว่าใต้วงแขนเนี่ยหมองคล้ำนะคะ บีมขอแนะนำเป็นน้อง Ri en Underarm เลยนะคะ ทุกคน ตัวเนี้ยบีมจะบอกว่าเผยผิวกระจ่างใสเนี่ยภายใน เจ็ด วันเลยนะคะ แค่ใช้ประจำหลังอาบน้ำเช้าเย็นหรือว่าบ่อยครั้งที่เราต้องการได้เลยนะคะ ทุกคน หรือว่าใครเนี่ยที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดเลยเนี่ยให้ใช้คู่กับสครับกับ essence ของเขานะคะ ตัวสครับเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยนุ่มลื่นนะคะ ไม่แห้งกร้านแน่นอนนะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะ แต่ว่าน้องมีแต่แบบซองนะคะ แบบซองนะคะก็จะราคาแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะทุกคน แล้วขอบอกก่อนนะคะว่าเนื้อครีมเข้มข้นมากๆ ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะใต้วงแขนเราเลยนะ ส่วนตัวนะคะใช้ทุกวันแล้วประทับใจมากๆเลย ใครอยากใต้วงแขนขาวกระจ่างใสดูมีออร่านะคะ กล้ายกแขนเนี่ย อย่าลืมไปหาซื้อตามนะจ๊ะ บ๊ายบาย